ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเอ่อ ตรงส่วนของเอ่อแบบฝึกหัดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครเข้าอันแรกไม่ได้ก็เข้าคำว่าพี่คนที่สองใน Messenger นะครับ ทีนี้คนอันนี้ผมทำมาแล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบเนี้ย เออ คือมันทำยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครทักมาเอ่อมาใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะไม่ขึ้นอะไรให้เราทักมันก่อนตรงนี้นะครับ ทักอะไรพิมพ์อะไรก็ได้ แล้วก็ กดไปกดกดส่งปุ๊บ อ่า ทีนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ กลับไปทำใหม่ อ่า แสดงว่า เออมันเตือนว่าเราเราเรายังไม่ได้เริ่มทำทีหรือว่ายังทำไม่จบอะไรเงี้ย อ่า ถ้าจบแล้วนี่มันจะขึ้นแบบ ให้ถ่ายรูปนะครับนี่ นี่ถ้าเกิดเริ่มทำนี่มันจะขึ้นหน้าหลักแบบนี้นะครับ จะมีหน้าตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมา ปั๊บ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 แล้วก็ให้เราเอ่อถ้าเกิดใครยังไม่ทำก่อนเรียนนะครับ ตรงนี้ทำเลยยี่สิบข้อครับตรงยี่สิบข้อย้ำยี่สิบข้อ ทำให้เสร็จนะครับยี่สิบข้อ ถ้าบางทีเครื่องมันอืดเครื่องมันช้าหรือว่ายังไงก็ รอสักนิดนึงให้มันวิ่งยี่สิบข้อกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็พอใครทำตรงนี้เดาได้ไม่เป็นไรนะผมไม่ว่าอะไร เพราะว่าก่อนเรียนแต่ถ้าหลังเรียนคือห้ามเดาเด็ดขาดนะครับผม ทีนี้ อ่า เราก็มาทำตรง พอหลังจากทำตรงนี้เสร็จก็มาทำแบบฝึกหัด ตรงนี้ต่ออันที่หนึ่งตรงเนี้ยสิบข้อเองนะครับ ตรงเนี้ยจะเริ่มคิดคะแนนจะเริ่ม เอ่อเริ่ม บวกเริ่มนับคะแนนรวมๆกันหลายๆวันนะครับ ตรงนี้เราจะแจกเป็นรางวัลหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้สมมติพอเราเริ่มทำข้อหนึ่งใช่ไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่ามีโจทย์ทั้งหมดต้องอ่านด้วยนะครับ เพราะว่าบางที มีโบนัสนะครับ บางคนไม่ทำไม่ไม่กดโบนัส คือไม่อ่านแล้วเดาอย่างเดียวแล้วอดได้โบนัสเลยนะครับ คะแนนฟรีๆนะครับโบนัสเนี่ยหลายคนได้คะแนนเยอะเพราะโบนัสนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ทำผิดมีสิทธิ์ติดลบด้วยนะครับ อ่า ทีนี้พอเราทำหมด พอเราทำไปปั๊บสิบข้อนะครับ สมมติเราทำข้อสิบแล้วอ่ะ สมมติผมทำข้อสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลัดไปที่ข้อสิบเลย ตึก โอเค นี่ข้อสิบแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือนี่ นี่คือข้อสิบนะครับ อ่า สมมุตินะครับ ผมจิ้มมั่วแล้วกัน อะไรก็ได้ อ่า เดี๋ยวเราเห็นนี่ อ่ะเท่ากับว่าเป็นการเฉลยก่อน อ่า เอ้า ผิดนี่ว่า เออ ปั๊บ ทีนี้มันก็จะบอกว่า นี่ ให้เราดูตรงนี้ เรามาดูคะแนนรวมกันเลยนะคะ อ่า คะแนนรวม คือศูนย์ค่ะ อ่า แสดงว่าผมทำผิดหมดเลยได้ศูนย์ เนี่ย แบบเนี้ยก็คือจบละ ไม่มีอะไรละ นะครับ เราถ่ายรูปไว้ แล้วก็ส่งมาที่หน้าจอก็ได้ พอถึงข้อสิบอย่างนี้แล้วนะครับ อย่างเงี้ยคือจบแล้ว เพราะว่ามันจะไปขึ้นโชว์ใน เอ่อ ไอ ตัวที่เก็บข้อมูลของผมแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดขึ้นคำว่าเนี่ยคุณได้คะแนนอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วในข้อสิบนะครับ ในข้อสิบก็คือจบแล้วไม่ต้องพิมพ์อะไรแล้ว ถ้าเกิดสมมติเราไปพิมพ์อีกนะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้กลับมาทำใหม่ อ่ามันจะขึ้นมาให้กลับไปทำใหม่ แบบนี้เราก็ไม่ต้องทำละนะครับผม ไม่ต้องตกใจโอเคนะครับ ทีนี้เรื่องเรื่องเรื่องรางวัลเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้ทำสามวัน ทำไปก่อน ทีนี้ เอ่อใครทำทุกวันเนี่ย โอกาสได้สูงมากนะครับผมผมย้ำเลยใครใครทำทุกวันเนี่ยก่อนรายาเนี่ยมี มีมีเงินรางวัลให้แน่นอนนะครับก่อนรายา ครับ สวัสดีครับ ก็จบ วันนี้เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมครับสวัสดีครับ